ในเวลานี้ลิวมังกีอองมองไปที่มาเว่นเย่และถามว่าทำไมคุณถึงต้องการติดต่อพ่อของฉันเมื่อคุณมาเป็นประธานในความยุติธรรม เย่เฉินยักไหล่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องโกหกที่จะพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือ การขยายตัวอย่างรวดเร็วของความแข็งแกร่งของอี้สือชิปปิ้งมีความต้องการอย่างมากในการเพิ่มกำลังการผลิต แม้ว่าบริษัทขนส่งภายใต้บิดาของคุณจะมีขีดความสามารถที่แน่นอน แต่ก็ไม่สามารถแปลงได้ 100% ของความสามารถในการสร้างรายได้ ดังนั้นความร่วมมือระหว่างสองฝ่ายบนพื้นฐานนี้ถือได้ว่าเป็นข้อได้เปรียบที่เสริมกัน แต่จริงๆแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่วินวิน ลิวมังกีอองลังเลอยู่ครู่หนึ่งและถามเย่เชนว่า แล้วความยุติธรรมที่คุณเป็นประธานมีส่วนเกี่ยวข้องกับพ่อของฉันหรือไม่ เย่เฉินไม่ต้องการหลอกลวงลิวมังกีอองดังนั้นเขาจึงเพียงแค่ส่ายหัว นี่ฉันไม่มีความคิดเห็นในตอนนี้ ลิวมังกีอองดูเหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เธอมองไปที่เย่เชนและอ้อนวอน เย่เชนคุณกับฉันเพิ่งจะพบกันฉันต้องพูดเบาๆต่อหน้าคุณแต่ฉันยังคงต้องการถามคุณว่าความยุติธรรมนี้เป็นอย่างไร เกี่ยวกับพ่อของฉันความสัมพันธ์ได้โปรดอย่าทำให้เขาอายมากเกินไป เย่เฉินมองไปที่ดวงตาวิงวอนของลิวมังกีอองและรู้สึกลำบากใจโดยไม่มีเหตุผล เขาจึงยิ้มเล็กน้อยและถามว่าที่จริงแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างลึกซึ้งใช่ไหม ใช่ ลิวมังกีอองพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง แม้ว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อขอโทษต่อแม่ของเขา แต่เขาทุ่มเทให้กับฉันและน้องสาวของฉันเสมาอามา เขา หน้าตาดีเกินไป จุดต่อหน้าลูกสาวฉันไม่เต็มใจที่จะยอมรับว่าฉันทำอะไรผิด ฉันก็เลยจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อชดเชยด้วยการกระทำหรือวัสดุต่างๆที่ฉันเห็นมาตั้งแต่เด็ก ลิวมังกีอองพูดพึมพำด้วยดวงตาสีแดง เป็นเพียงตัวละครของฉันค่อนข้างคล้ายกับเขาและฉันไม่ต้องการยอมรับต่อหน้าเขาว่าฉันให้อภัยเขาแล้วฉันก็จะไม่ทำให้เขาดูดี เมื่อเย่เฉินได้ยินสิ่งนี้เขาพยักหน้าเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจังว่า ไม่ต้องกังวลฉันสัญญากับคุณ ขอบคุณมาเว่นเย่ ลิวมังกีอองถอนหายใจด้วยความโล่งอก จิตใต้สำนึกของเธอได้ตระหนักแล้วว่าความยุติธรรมที่เย่เชนจะเป็นประธานนั้นเกี่ยวข้องกับพ่อของเธอถึง 80% และความแข็งแกร่งที่เย่เชนแสดงให้เห็นในไนท์คลับตอนนี้ก็น่าทึ่งเกินไป ดังนั้นเธอจึงรู้ดีว่าเมื่อเย่เชนไม่สามารถติดต่อกับพ่อของเธอได้ ไม่มีทางเป็นไปได้ที่เธอจะต่อต้าน ดังนั้นเธอทำได้แค่ขอให้เย่เชนสัญญากับตัวเองก่อนอย่าทำให้เขาลำบากใจมากเกินไปตราบใดที่เย่เชนให้สัญญานี้เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพ่อของเธอจริงๆฉันเชื่อว่าเย่เชนจะจับมือกันไว้สูงเพื่อพ่อของเธอ ในเวลานี้ลิวมังกีอองนึกถึงสิ่งที่มาเว่นเย่เพิ่งพูดและรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เธอถามมาเว่นเย่ว่า คุณจะออกจากเกาะฮ่องกงหลังจากที่คุณทำสิ่งที่คุณจะทำเสร็จแล้วหรือไม่ ใช่ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ฉันจะไปหลังจากจัดการกับเรื่องนี้แล้ว หลิวหอม่านเฉียงรีบถาม อีกนานไหม เร็วๆนี้ เย่เฉินพูดอย่างสบายๆ1 หรือ 2 วันถ้ามันเร็วหรือ2 หรือ 3 วันถ้ามันช้า เร็วมาก การสูญเสียในหัวใจของลิวมังกีอองนั้นขยายใหญ่ขึ้นในทันทีอย่างไม่สิ้นสุด เธอไม่รู้ว่าทำไมแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นเย่เฉินในวันนี้ และเมื่อเธอได้ยินว่าเขากำลังจะจากไปในไม่ช้า เธอรู้สึกไม่เต็มใจอย่างมากในใจ อย่างไรก็ตามเธอรู้ด้วยว่าเธอและเย่เฉินเพิ่งพบกัน และแม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจที่จะจากไปจริงๆ เธอไม่ควรแสดงความลังเลใจนี้ดังนั้นเธอจึงแสร้งทำเป็นผ่อนคลายและพูดด้วยรอยยิ้มว่า เวลานั้นช่างแสนดีรีบๆบอกมาเถอะว่าจะไปที่ไหนแล้วฉันจะช่วยจัดแผนการเดินทางให้เอง เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเดินทางเช่นกัน ดังนั้นฉันไม่มีอะไรที่อยากไป เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้และพูดว่า อ้อคุณหอม่านฉองอก่อนที่ฉันจะจากไปโปรดเชิญฉันไปทานอาหารว่างข้างถนนของคุณ